ทีนี้ผมลองมาดูเวลา เพิร์ ซี พี เอ็ม เนี่ยต้องรู้ว่างานอะไรมาก่อนอะไร อย่างเช่น กิจกรรม A B สมมุติว่าเอากิจกรรม C คุณจะทำบ่อก่อสร้างเงี้ย กิจกรรม B คุณคุณจะขุดบ่อก่อสร้าง คุณจะต้อง clearing กิจกรรมนี่งานที่มาหน้า ทีนี้กิจกรรม D คุณคุณจะทำฐานรากสมมติกิจกรรม D เป็นฐานราก คุณต้องทำ B ให้เสร็จ อันนี้คือความก่อนหลังของงาน พอคุณเขียนความสัมพันธ์ของงานแล้ว คุณจะได้เขาเรียกว่า network เห็นไหม สมมติว่างานทั้งหมดคุณมีแปดกิจกรรมเนี่ย คุณจะเขียนความสัมพันธ์ของงาน สุดท้ายมาถึงเลขเจ็ดนี่ก็แปลว่าเสร็จงาน ทีนี้ข้อข้อดีของมัน คุณคุณคุณจะรู้เลย เช่นจากหนึ่งมาสองมาสี่มาห้ามาหกมาเจ็ดใช้เวลาเท่าไหร่ สองจากหนึ่งไปสองไปสี่ไปหกไปเจ็ดใช้เวลาเท่าไหร่ สามจากสามเส้นสามเส้นทางนะหนึ่งไปสามไปห้าไปหกไปเจ็ดใช้เวลาเท่าไหร่ เส้นทางไหนใช้เวลามากที่สุด นั่นแหละคือความงานของคุณเสร็จ ในระยะเวลานั้น เส้นทางที่มันใช้เวลามากที่สุด คุณไม่มีทางจะเร็วกว่านี้ อันนี้คุณจะเห็นว่ากิจกรรม A สองสัปดาห์นี่สองสัปดาห์ F สามสัปดาห์ S สี่สัปดาห์ คุณจะเห็นว่าพอรวมระยะเวลาที่ใช้มากที่สุด ก็คือสิบห้าสัปดาห์ เพราะงั้นงานของคุณโครงการเนี่ยยังไงก็เสร็จ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าสัปดาห์ แล้วข้อดีของมันคืออะไร พอคุณดูนะอันนี้สองสัปดาห์สัปดาห์ที่สอง พอคุณมาประเมินงานสัปดาห์ที่สาม คุณก็จะรู้ว่าสัปดาห์ที่สามเนี่ย สัปดาห์ที่หนึ่งคุณต้องเสร็จสัปดาห์งาน A คุณต้องเสร็จแล้ว เช่นขณะนี้สัปดาห์ที่สาม A เนี่ยต้องเสร็จแล้วต้องได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือ C คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณขีดเส้นลงมาเนี่ย สัปดาห์ที่สาม พอสัปดาห์ที่สามปุ๊บ งาน งาน B คุณต้องเสร็จแล้ว เห็นไหมอันนี้ใช้เวลาสาม งาน D อาจจะยังไม่ได้ไม่เป็น พอคุณมาสัปดาห์ที่สามปุ๊บจะรู้ว่างานอะไรคุณต้องเสร็จ นี่คือข้อดี ที่ถ้า ถ้างานคุณไม่เสร็จทำยังไง ถ้างาน คุณจะเห็นว่าไอ้เส้นทางวิกฤตของมันก็คือ A C E G H เส้นทางเนี่ยงานจะช้าไม่ได้สักสัป เนี่ย A C E G H ช้าไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ถ้า C ช้า E ช้า ถ้า C ช้าไปหนึ่งสัปดาห์ E ช้าไปหนึ่งสัปดาห์ G ก็ช้าไป S ก็ช้าไปงานก็เสร็จ วันเวลาคุณจะเร่งงานหรือคุณต้องเร่งงานในกิจกรรมที่มันอยู่บนเส้นทางวิกฤต ถ้างานคุณช้าเนี่ยเพื่อย่นระยะเวลา การเร่งงานก็คือการใส่คนเข้าไปขาดเครื่องจักรระบาดคุณต้องประเมินให้ได้ คุณต้องไปประเมินให้ได้ว่างานคุณช้าเพราะอะไร ถ้าช้าเพราะขาดเครื่องจักรคุณต้องเอาเครื่องจักรใส่เข้าไป ถ้าขาดช่างฝีมือหรือช่างไม่มีฝีมือคุณก็จำเป็นต้องเปลี่ยน อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือการปรับแผน นะ แล้ว คิดคุณต้องประเมินได้ว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วสัปดาห์หนึ่งมันทำได้เท่าไหร่ ถ้ายังทำไม่เสร็จ อีกตามเวลาคุณก็ต้องให้มันทำงานล่วงเวลา เพื่อที่จะให้งานทั้งหมดของ มันเป็นไปตามแผนตั้งไว้เนี่ย อย่างเช่นงาน C ก็ต้อง อย่างพอผมสัปดาห์ที่สามถ้าเกิดงาน C ผมยังได้ศูนย์ผมต้องมาเร่งงาน C อย่างเช่นสัปดาห์ที่สามปุ๊บ C เพิ่งได้ศูนย์เนี่ยยังไม่ได้ทำเลย คุณ C นี่คุณต้องเร่งแล้ว แทนที่จะใช้เวลาสองสัปดาห์เร่งให้เหลือหนึ่งสัปดาห์หรือ สัปดาห์ครึ่ง โดยการเพิ่มนะเพิ่มเครื่องจักรเข้าไป หรือหรือมันเกี่ยวข้องสาเหตุเพราะคนก็ต้องเพิ่มคนเข้าไป คุณก็ดูต้องดูงานให้เป็น อันนี้ เพราะงั้นไอ้ network ของงานตัวนี้มันช่วยคุณใน ที่จะปรับแผนได้ แล้วคุณควรจะปรับกิจกรรมไหน การวางแผนติดบานระบายหินเรียงด้านท้ายน้ำงานก่อสร้าง closure dam ที่เนี่ย ที่น้ำยามเนี่ยผมก็มาเขียน เขาเรียก network ของงานที่จะเหลือขนาด เพื่อให้ทันต่อ ต่อน้ำมา เพื่อหนีน้ำอันนี้ผมก็คุณก็สามารถเขียนได้เฉพาะณเวลานั้นก็ได้ แล้วจะทำให้คุณ monitoring มันง่ายคำว่า monitor ก็ติดตามดูประเมินดู ง่ายทำให้คุณเข้าใจว่าเฮ้ย ตอนนี้เราถมแค่นี้พอเราต้องรีบเรียงหินแล้ว เรียงหินด้านท้ายน้ำแล้วเดี๋ยวจะหมดเวลาน้ำจะมา หมดเวลาเรียงหินให้ให้สูงขึ้นเอาพอเรียงหินขึ้น พอเรียงหินจบปุ๊บเนี่ยไอ้บานระบายก็ต้องติดบานระบายก็ต้องติดเพราะคุณจะต้องเปิดไอ้ closure dam ที่ คุณต้องเปิดไอ้ ไม่ใช่ closure dam คุณต้องเปิด coffer dam เพื่อให้น้ำไหลผ่าน ผ่านบานระบาย ปัญหาที่เกิดขึ้นนี่ก็คือ ถ้าคุณทำประตูระบายเกิดจากการที่คุณติดตั้งบานระบายช้า งานอื่น น่าจะทันนะน่าจะทัน อันนี้ก็ผมว่าวันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะ